แสดงแทน
สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพล Official ครับ
อ่าอ่าอ่า อ่าใช้ตัวจริงเลยนะท่านมหาบุญสงฆ์
เรามาเบิ่งบรรยากาศตอนนี้กำลังถ่าอ่าตอนนี้อยู่ในพิธีครับ
ดีที่ไม่ได้ให้พระครูวิโรจน์ขึ้นนะ
บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของ พระพุทธรูปครับ ตอนแรกว่าสิได้อันนี้แต่ยังบ่ได้นะครับเกิบ
สายท่านพระครูวิโรจน์แล้วสายหน้าเลย
บ่มีเกิบไป หวาดเสียวพี่น้อง
หมุนท่านกำนันหมุนเสียนออก
หวาดเสียวจะเป็น อ่าองค์ รองเจ้าคณะ อำเภอขุนหาญนะครับมา ท่านมาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ เป็นงานอ่านี่ครับบวงสรวงพระพุทธรูปนะครับหน้าตัก
พ่อสอง
เก้าสิบนิ้วนะครับ
นะ พ่อสองถอดเสื้อขาวเจ้าหนันห้องไงแล้วเหยียบเลย
เสร็จจากนี้ก็สิเป็นพิธีการบวงสรวงนะครับแล้วก็ นางรำแล้วก็สิเป็นผมบัดนี้
นี่เอาสบายกับไอ้
ยังบ่ฮอดง่ายพี่น้อง
ครูบุรินทร์นี่ก็ได้ทันมาแล้วเอาโอเคมาแล้ว
ว่าหั้นก็ได้เฮ็ดบุญครับสวดเจริญพระพุทธมนต์ นะครับพระพุทธรูปแล้วก็ถวายสังฆทานทำพิธีเสร็จแล้วก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับเพราะว่าทำพิธีอยู่นะครับ
อ่า
ก็อัปเดตสถานการณ์ ตอนนี้
ท่านมาพาดทางนี้ท่านท่านกำนันพาดทางนี้แล้วท่านขึ้นเหยียบทั้งสองเท้าทางนี้เลยนะ เอ่อ ทางโน้นมันพระอยู่ก็จะขวางกัน โอเค ครับ อ่า
เป็นการเอ่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุโอ้โหโอ้โห
หนักไหม อ้าวไหวอ้าว ท่านผู้ช่วยประสิทธิ์รับไม้รับเสียน อ่า จับรอดเกตนะครับ ครับ อ่า
อ้าวพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
แป๊บหนึ่งครับแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
พระร้อนนะ ไม่ไม่ใช่อธิษฐานร้อน พระร้อน ขึ้นไปใกล้แดดนะ
อ่า โอเคครับ กราบนิมนต์นะ
เยันโต โพธิยาโมเลสกย นังนันติวัฒโนเอวังตวังวิทโย เอตยาตุตยมังคะเล
หวาดเสียวแฮงพี่น้อง
อปราชิตปานัง สีเส ปะทวิโภ
พี่น้องบ่ได้เห็นง่ายๆนะครับการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุใส่ยอดเกศ
คะเล อภิเสเก
ครับ
สา
ขององค์พระใหญ่ นะครับ
อานา งอา
ผมก็คนแต่เคยพ้อครับวิธีการเอ่อ
อาท่านกำนันรับต่อ
ผมคนแต่เคยเห็น
โม
การถอดยอดเกศนะครับ
ติสุนา
แล้วก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
ขึ้นขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเออ
สุมังคลังสุปปาตังสุโห
และหลวงปู่ใหญ่นะครับ ที่นั่งหมุน
ติตัง
นะครับยอดเกศอยู่นะครับ และที่กำลังประคองก็คือ
สุโห
เอ่อ
โต
องค์
จะสุย
รองเจ้าคณะอำเภอขุนหาญนะครับ
ตังพระมจา
บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ
ริสุปัฏฐาคินัง กัมมังวา
ตอนนี้เริ่ม
จากัมม
อากาศ ประมาณสามสิบกว่าองศาครับมื้อนี้บ่ร้อนปานใดแต่มีลมอยู่
ังปะทาคินังปะทาคินัง กัมมังปณิทิเตปะทาคินาปะทา
วัด
ลองล็อกแล้วบ่
นิกาตวานะละพันตเต ปะทาคิเน
เสร็จจากนี้ก็สิเป็นการบวงสรวงครับ บวงสรวงแล้วก็นางรำก็สิได้รำนะครับ
สาธ
รำแล้วก็สิเป็นุต่อไปสิเป็นคิวตั๋นอรรถพลนะครับพี่น้อง
เอานิมนต์ลง พร้อมแล้ว
<laughs>
โยมโยมข้างล่างก็จับขึ้นมาจับ
ครับ
แต่นั่งนั่งนั่งให้ท่านจับ
ขึ้นว่าเสียวแล้วลงเสียวกว่าเก่าพี่น้อง
ยืนยืนก็ได้ยืนให้ท่านจับ
ขึ้นว่าเสียวแล้วลงเสียวกว่าเก่า นี่ครับพี่น้องบ่ได้เห็นง่ายๆเป็นบุญแรงขอบคุณพี่ทิพย์ด้วยนะครับวันนี้ เนาะ ผมบ่ได้ พี่น้องผมบ่ได้ใส่เกิบเลย เกิบอยู่พู้น ใส่เกิบบ่ได้ <laughs>
อ้าว
ลง ลงได้บ่ล่ะ โอ้
ครับ ได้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 ค่อยๆลงได้อยู่ได้อยู่
<laughs> หลวงปู่ใหญ่สิลงแล้ว
ปัดโตนี่แต่ว่ามียูทูบเบอร์มาถ่ายเป็นไปลง TikTok เนาะ
มีอยู่ครับ มีอยู่ มีอยู่ บ่ได้เห็นง่ายๆครับพี่น้องการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุครับ โอเค
ครับ ก็เกือบสิบเอ็ดโมงพอดีเลยนะ
จบ
เวลาเหมาะสมพอสมควรนะครับ พวกเรากราบพระพร้อมกันก่อนนะครับก่อนที่พระสงฆ์ท่านจะได้ไปฉันภัตตาหารเพลนะครับ
จะได้กล่าวครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
โอ้ แม่นแต่ละคนก็สิได้บ่ายพู้นล่ะครับ จั่งสิได้
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ
เสร็จพิธีแล้วครับพี่น้อง โอเคพี่น้อง
กับนิมนต์พระสงฆ์ ฉันภัตตาหารเพลนะครับส่วนพวกเราแล้วก็ไปที่ด้านในเต็นท์ประลัมพิธีนะครับ ไปที่เต็นท์ประลัมพิธี ตรงด้านหน้า พระพุทธรูปปางเชียงแสนหน้าตักเก้าสิบนิ้วนะครับที่จะได้ประกอบพิธี
โอเคครับพี่น้อง
บวงสรวงเป็นลำดับต่อไป
เดี๋ยวคลิปนี้
ขอเรียนเชิญครับ
ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์
เชิญทางนั้นเลยนะท่าน
กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตั๋นอรรถพลนำกันแล้วกันครับ
นายกท่านกำนัน ด้านหน้าฝั่งนู้นเลยนะครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
ท่านนายกท่าน กำนันท่านผู้ใหญ่บ้านเชิญทางนู้นนะฮะ ได้ประกอบพิธีเป็นลำดับต่อไปสำหรับคณะสงฆ์พระสงฆ์ตอนนี้ภัตตาหารได้เตรียมไว้แล้วนะครับกับนิมนต์ท่านฉันภัตตาหาร นะครับ ลูกศิษย์คนรถของหลวงพ่อ รองเจ้าคณะอำเภอนะครับมายกเครื่องไทยธรรมไปขึ้นรถด้วยนะฮะ
โอเคพี่น้อง
ท่าน
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับฝากกดไลค์
จะได้เริ่มพิธีก็
กดแชร์ กด Subscribe
ตอนนี้ก็ฟ้าก็เริ่ม
และที่สำคัญอย่าลืมกด กระดิ่งเพื่อจะติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน
เข้าสู่โหมดของความ
Official ครับพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครั
อุดมสมบูรณ์นะครับความเป็นมงคล
บ
แดดก็จะล่มนะครับในการต่อไปนะครับ
เป็นบุญหลายครับมื้อนี้ เอาบุญนำกันครับพี่น้อง
เชิญเชิญทุก